เดียว มันคือซื้อกล้องให้ ตรงเนี้ยตัวปลา <laughs> โอ้ยแต่ตัวเออเออ โอ้เบ็ดปักเว้ย อืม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 อะไรนะ เนี่ยเขียดอย่างดีคือได้ อืม เบิ่งแน่ตัวปลาพี่น้องโอ้ยเอาอยู่บ่หึ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย แท้กะ ขั้นสูงซื้อแหงบ่ใหญ่ดอกขั้นแท้ก็ได้ หนึ่งแต้มอ่าหลุดซ้ำบ่บ่หลุด นี่แหละครับวิถีชาวบ้านประมาณนี้แหละ ไปไปยามเบ็ดกันเข้าไปเลย อืมเขียดก็ยังยั่งอยู่นะครับนะเขียดยังยั่งอยู่ ขึ้นมาขึ้นมันตกนี่แหละมาขึ้นอืม โคตรโลสันวะ โอ้นิ่งอันนี้นิ่ง อะไรบ่ได้อันนี้สภาวะกันเด้อครับพี่น้องก็มายามมาซื้อจักสิได้บ่ได้ ถ้ากันยากยาก เดี๋ยวเราเบิ่งปูน คันหนึ่งอยู่ทางพุด เมื่อคืนมันใส่ไว้นี่อยู่หน้าเมื่อคืนไม่ไปใส่ โอ้ตาบ่ยากละเออ บิดเนาะอันบิดทิมทิมอยู่เนาะนี่เนาะ เฮ้ยเป็นยังไงคือจังไปจังหมดเนาะ โอ้เกี่ยวกอเข่าไว้ซื่อๆตัวนี้โอ้หลุด อันนี้หลุดครับไปแล้ว โอ้พุ่นน่ะเอาไปเกี่ยวกอเข่าไว้พุ่นไว้นี่ก็เนาะ เดี๋ยวค่อยไป ให้พ่อลุงมาเก็บเอา พอติดกับ พุ่นมันดึงไปพุ่น ให้เบื้องหลังไม้ก่อน ถ้าพี่สุดขั้นพอดีเดี๋ยวเขาต้องยางกลับนะครับยางกลับ ทางคือคือจังอันนี้อยู่ ทางป่า เป็นตาปลากินเบ็ดได้ดีแต่ว่าคือบ่กินเบ็ดมันเป็นวันพระคือว่า ไปไปเลยครับ ไปทางบุญนะครับไป ยางยามไปทางบุญล่ะ จะสิมีโตหรือบ่มีไปเบิ่งก่อน กล้องสั้นกล้องนั้นก็ต้องขออภัยด้วยครับเด้อ มาผู้เดียว โอ้นี่นิ่ง ข้ามเบ็ดนี่นิ่ง หนึ่งเมื่อคืนใส่ไว้ประมาณยี่สิบยี่สิบห้าหลังว่าเมื่อคืน เมื่อคืนใส่ยี่สิบห้าหลังแหละแต่ว่าเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน พยายามสามหลัง ทางไหนทางนั้น ผู้แท้ขาด ทางกันแท้ขาด นี่หลังหนึ่ง เห็นบ่ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เงียบโอ้นี่เนาะ ไปละเป็ดอีกหลัง คุณใส่ห่างกันเติบได้เหมือนกัน นี่ก็อยู่ซื่อๆไหม คือว่ามันคือว่าเอาลงนี่วะเดี๋ยว นี่นี่ใส่เป็ดเขียดอย่างใส่อย่างสี่ครับ ใส่เป็ดเงี้ยเขียด ให้มันลอยดิ้งดิ้งดิ้งนี่แหละ เงียบครับพี่น้อง <laughs> ต้องใช้สิ โมปลาตังโกแล้วก็น้ำก็ ลดความไหม น้ำก็ลดลงอีกแห้ง น้ำก็ลดก็น้ำ ใส่น้ำ งั้นแค่ขาด ย่ำน้ำ จังสี่ย่ำเขาเขาเอิ้น เขากำลังม่านนะครับก็ปล่อยน้ำปล่อยน้ำผ่านไหลผ่านไป เสร็จละเบ็ดที่เสร็จละ ปล่อยน้ำไหลผ่านแล้วก็ ว่าต้องการน้ำหลายนะครับน้ำ เขากำลังตั้งท้องนะครับ เขากำลังตั้งท้องมันว่าให้น้ำขังหลาย ตรงนี้มันมีบ่ อืมคือเป็นบ่มี เสียงปลาบ่อนดีดีฟังนี่ เสียงปลาบ่อน ดีครับอยู่ อาจจะอยู่อีกขั้นหนึ่งนะครับไปเบิ่ง ยากยากครับกันเทหน้า เป็นกันแท่น้อยนะครับ คือกับยามมื้อคืนกับยามเว้นมันก็บ่คือกันนะใส่ผู้หนึ่งใส่ผู้เอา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  เอาเลี้ยงแล้วเอาเลี้ยงแล้วเอาเลี้ยงแล้ว เอาเลี้ยงแล้วบัดนี้เอาเลี้ยงแล้ว โอ้ย เอาวันตัวป้าเนาะบัด มาผู้เดียว มันคือซื้อกล้องให้ ข้างเนี้ยตัวปลา โอ้ยน่าจะตัวเออเออ โอ้เบ็ดปักเว้ย อืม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 อะไรนะ เนี่ยเขียดอย่างดีคือได้หน่อยอะไรบ้าง อืม เบิ่งแหน่ตัวปลาพี่น้องโอ้ยเอาอยู่บ่หึ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย แท้กะ ขั้นสูงซื้อแหงบ่ใหญ่ดอกขั้นแท้ก็ได้ หนึ่งแต้มอ่าหลุดซ้ำบ่บ่หลุด นั่นแหละครับวิถีชาวบ้านประมาณนี้แหละ